สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เทพเจ้าแห่งบูรพาทิศ วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันในช่วงยามเช้าเหมือนเช่นเคยนะครับ ในวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ วันนี้หลายท่านก็คงจะพักผ่อนทำภารกิจอยู่ที่บ้านนะครับ หรือบางคนที่กำลังเดินทางนะครับ ไปเตรียมการเข้างาน หรือบางคนก็อาจจะมีการเข้ากะเข้าเวรกันในช่วงวันอาทิตย์ ก็กำลังเดินทาง ก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังและก็ด้วยความปลอดภัยนะครับ บุญญาบารมีหลวงปู่คุ้มครองดูแลนะครับ ปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ในหลายๆ รูปแบบหลายๆ อย่าง เท่าที่วัตถุมงคลของหลวงปู่ที่มีอยู่สะสมอยู่นะ อะไรที่จะพอนำมาแลกเปลี่ยนเป็นกรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ก็จะนำมาให้เพื่อนๆ นะครับ ตามที่ทักทายกันเข้ามา อยากจะให้ลงนั้นลงนี้นะครับ ถ้ามีก็จะลงเอามาไว้ให้ดูให้ชมกันนะครับ วันนี้เป็นพระสิวลีนะครับ พิมพ์นี้นะ สิวลีเพื่อนๆ ครับ พระสิวลีนะ บ้างก็เรียกพระฉิมพลีนะครับ พระฉิมพลี ซึ่งเป็นพระที่มีพุทธตำนานนะ ว่าท่านเป็นพระที่มีความโดดเด่นนะครับ หรือมีพุทธคุณบารมีในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะครับ มีเมตตามหานิยมนะครับ พระฉิมพลีนี่มีข้าว เขาบอกนะ มันมีข้าวปั้นเดียวนี่สามารถเลี้ยงชุบชีวิตดูแลนะครับ พระเณรได้เป็นจำนวนมหาศาลนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ด้วยบารมีแห่งองค์ท่านนะครับ ซึ่งคำบูชาก็เป็นที่เรารู้จักกันทั่วไปนี่แหละครับเนาะ ตั้งนะโมสามจบก็นะชาลิตินี่แหละครับ แต่ในส่วนนี้ก็เป็นของหลวงปู่ทิมนะครับ ผมได้นำเรียบเคียงมาหลายวาระกันมานะครับ ตั้งแต่ 2,400 กว่า แล้วก็มา 500 03 06 08อะไรมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็คงจะพอประติดประต่อได้นะครับสำหรับเนื้อหามวลสารวิธีการสร้างนะครับ วันนี้อย่างอันนี้นะอย่างอันนี้นะครับ อย่างองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อดินนะครับ หลังจากที่เป็น ผ่านเนื้อผง นะครับ เนื้อผง ของวาระ03มาแล้ว อันนี้ก็จะมาเป็นเนื้อดินดินเจ็ดปงดินบางสามพยาที่มีความแข็งแกร่งนะครับ และจานดิบนะครับเรียกจานดิบหรือจานเปียกนะครับ จานดิบก็เรียกจานเปียกก็ได้ก็เรียกนะครับ มีความแข็งแกร่งเป็นเนื้อดินนะครับ แต่ว่าต้องมีส่วนของพายแน่นอน เพราะว่าเขาจะฟูๆขึ้นมาอยู่ด้วยนะ มีหน่อยๆนะครับ ถ้าส่องดูก็จะมีก็จะเห็น ซึ่งอันนี้ก็พบณปัจจุบันไม่พบแล้วนะครับ ไม่เคยเจอผมไม่เจอแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ ซึ่งก็จะมารวมกันทั้งหมดเลยครับ ทั้งจันลอยทั้งสมเด็จ ทั้งอะไร นะทั้งเศียรโตเศียรเล็กมันมีนะครับ มีให้เห็นอยู่ ผมก็เก็บไว้อย่างละชิ้นสองชิ้นนะพอได้ดูนะครับ เวลาเพื่อนๆถามมาก็จะเอาให้ดูเอาให้เห็น นี่เป็นเนื้อดินนะครับ เอาให้เห็นถึงว่าในยุคก่อนนะครับ นะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ในยุคที่เขาทำผงพายอย่างยุคนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แรกๆเนี่ยผงพายอันนี้นะเยอะ เยอะแล้วก็มีน้ำว่านมีอะไรมาที่เป็นธรรมชาตินะครับ นะเป็นสายแร่สายบอลลงบอลอะไรนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แม้ว่าจะเบาก็ตามแต่ความรู้สึกในการสัมผัสเวลาเราจับดูมันจะรู้นะครับ ว่ามันนุ่มมือนะครับ มันไม่ใช่เหมือนปูนนะ เพื่อนๆที่เคยมีประสบการณ์ก็คงจะรู้ แห้งเหมือนปูนจับเวลามันจะเป็นยังไงนะครับ แม้กระทั่งเสียงที่ เขาวางลงพื้นเนี่ยมันก็จะพอจะรู้นะครับ มันต้องอาศัย ประสบการณ์อาศัยการสังเกตนะครับ นะ องค์นี้น่าจะพี่ชายคนไหนพี่ยอดหรือเปล่าเนาะพี่ยอดนะ น่า จะขอ เอาไปนิมนต์กลับบ้านไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเนื้อที่มันออกมา เริ่มแข็งแกร่งขึ้นนะครับ จากผงพายก็จะแข็งแกร่งขึ้น แปลว่าก็จะมีผงพุทธคุณ เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ อย่างองค์นี้นะครับ มีผงพุทธคุณแล้วนะครับ แต่ยังเป็นเอกลักษณ์ พิมพ์ทรงอะไรเหมือนกันนะครับ มีน้ำว่านมีผงพายอะไรเข้ามานะครับ เนื้อหามวลสารก็จะเริ่มเปลี่ยนกันไปภายใต้พิมพ์เดียวกัน นะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้น้ำว่านเยอะหน่อยนะครับ แต่ละครก ว่านเถาวัลย์ลงนะครับองค์นี้ นี่นะเพื่อนนะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่เป็นพัฒนาการเรื่อยมานะครับ ก็จะเห็นสายแร่ที่เขาซึมแทรกอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับ มันก็จะเห็นอยู่นะครับ เนี่ยถ้าลงกล้องก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่แทรกซึมเข้าไปในเนื้อพระนะครับ เวลาส่องดูก็ต้องเอียงๆนิดนึงนะครับ เพื่อให้แสงเขา ได้ปรับ นี่ครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ เป็นเนื้อพวกนี้มันก็จะมีพวก ฝังอะไรต่างๆ ด้านหลังก็เป็นยุคเริ่มท้ายๆเริ่ม มาท้ายๆนะครับ เนี่ยพวกจานพวกโค้ดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มมาในยุคท้ายๆนะครับ นะ ยุคท้ายๆยุคท้ายๆปลายน้ำนะครับจนกระทั่งพัฒนาการมาเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับหลังๆก็จะเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกซะส่วนมาก เนี่ยพวกนี้เนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับเพื่อนๆครับเนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับ เนื้อข้าวเหนียวสุกก็จะเจอเป็นใน ลักษณะของเนื้อกายศาสตร์บ้างนะครับ ที่เป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกที่มันแข็งๆนะครับ ที่ไม่สามารถบดละเอียดได้ แล้วก็เป็นเนื้อเทียนชัย ตามลำดับ นี่ไอ้พวกนี้ถ้าเราส่องนะครับเพื่อนเราส่องมันก็จะเห็นอยู่นะครับ เห็นความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆดูสักหน่อย นี่นะครับนะ ครับมันก็จะมีสายแร่มีบอลทองเป็น ทั่วๆองค์นี่ครับเนี่ย คราบแดงๆนะครับต้องเอียงดูเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะกระจายอยู่ทั่วองค์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ นะครับสำหรับ วันนี้ก็กำลังพูดถึง เรื่องพระฉิมพีหรือพระศิวลีนะครับ หลวงปู่ทิมท่านก็เห็นว่ามีสมเด็จมีพระ เศียรโตเศียรเล็กอะไรต่างๆแต่ว่ายังไม่มีท่านอยากจะให้มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมค้าขาย นะครับโชคลาภบ้างนะครับท่านก็ ไปให้ ศิษยานุศิษย์นะครับได้แกะพิมพ์ทำอะไรมานะครับ ก็คงไม่ต้องไปเอ่ยชื่อท่านนะเนาะ ครับ ก็เพื่อนก็คงจะได้ไป ศึกษา ดูแล้วล่ะนะ นี่ครับมาจนถึงปลายน้ำนะครับตัวนี้ปลายน้ำมันก็จะมีพลอย มีจีวรอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยมันจะเริ่มเป็นยุคปลายแล้ว นะครับยุคปลาย นะครับ ก็คงเพื่อนๆคงจะเห็นเนาะเนี่ยนะครับ นี่นะครับเป็น ฝังตะกรุดต่างๆมีทั้งตะกรุดทองคำตะกรุดเนื้อพิเศษนะครับ เป็นขาปินโตเป็น โลหะแปลกๆนะครับโลหะพิเศษ นะ เนี่ยตามยุคตามกาลเวลาตามสมัยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับตามวัตถุ ตามมวลสารที่มีอยู่นะครับ อันนี้อีกยุคหนึ่งนะครับ ก็เริ่มมีข้าวเหนียวมาเป็นหลักนะครับมีข้าวเหนียวมาเป็นหลัก ฝังพลอยบ้างฝังจีบอนบ้างนะว่ากันไปนะครับจนกระทั่งมายุคหนึ่งที่มีการฝังทองคำตะกรุดทองคำฝังอะไรเยอะก็จะเป็นหลังพวกนี้นะครับ อีกยุคหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นออกมามีปูนด้วยนะครับมี เป็นผงพุทธคุณเยอะนะครับเพื่ออะไรเพื่อเขาจะได้มีการติดยึด นะครับในเคลือบหุ้มแต่มวลสารข้างในเนี่ยผมเคยผ่าพิสูจน์นะครับก็จะเป็นมวลสาร ทิศทางเก่านะครับก็จะเป็นข้าวเหนียวสุกเป็น ผงพายอยู่นะครับไม่ใช่เนื้อปูนทั้งหมดนะครับ เคยผ่าพิสูจน์อยู่นะครับนี่ มันก็มีทั้งใช่ทั้งไม่ใช่เพื่อนๆก็ดูเอานะดูใช้ดุลยพินิจ นะสำหรับมวลสารพวกนี้นะครับ องค์พระแต่พิมพ์นี่เขาเดี๋ยวนี้มันเก่งนะครับเดี๋ยวนี้เก่ง ก็ทำพิมพ์ คอมพิวเตอร์อะไรก็ทำได้ดีนะครับมันก็ดูได้หลายอย่างเป็นองค์ประกอบนะครับหลายอย่างเป็นองค์ประกอบ ถ้าเพื่อนๆเคยผ่านหูผ่านตาดู แล้วก็คงจะพอมองออกนะครับเพราะยุคนี้มันไม่ใช่มา อาจจะมีมาเฉพาะศิวลีนะครับมันมีมาหมดนะครับทั้งขุนแผนทั้ง ทุกอย่างมันมีมาหมดนะครับฝังตะกรุดหลายๆดอกพวกนี้นะมันมีอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับที่ เอามา ทำมาสร้างกันนะครับ ส่วนพวกไม้พวกอะไรมันก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่หลวงปู่ไม่อยู่วัดนะหลวงปู่ท่านออกธุดงค์พวกที่อยู่วัดศิษย์วัดดูแลวัดอะไรก็เอามาแกะมาอะไรไว้ มันก็เป็นยุคเป็นอะไรที่หรือเป็น สามารถที่จะบอกกล่าวเล่าสิบกันต่อๆมานะครับอันนี้เป็นยุคสุดท้ายนะครับจะมีความ สวยงามคมชัดนะครับนะเนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับเพื่อนๆชุดนี้ก็ถ้านอกเหนือจากนี้มาจนถึงพศนี้มันจะมาแบบไหนนี่ ก็ต้องว่ากันไปนะครับเพราะว่าเห็นมาอยู่ตรงนี้นี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับไม่ใช่น้อยๆรูปไม่ใช่น้อยๆแบบไม่ใช่น้อยๆพิมพ์ พอจะเห็นพอจะรู้พอจะเปรียบเทียบได้อยู่นะครับแม้ว่า วัตถุมงคลของหลวงปู่จะมีเยอะก็ตามนะครับ แต่ถ้ามันออกมาจน ไม่มีที่สิ้นสุดมันคงไม่ใช่แน่นอนนะครับ ถึงพศไหนแล้วก็ยังออกมาไม่หมดไม่สิ้นนี่มันก็เป็นที่น่าสังเกตอยู่นะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ว่ากันมานะครับ เราศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ลังใหญ่ๆนะครับ ผู้ที่อุปถากโยมอุปถากหรือเป็นศิษย์พระนะครับ ท่านก็หลายรูปก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ ข้อมูลก็ยังไม่ถูกเปิดเผยก็ อันตรายลำบากท่านก็ไม่ปรากฏตัวหรอกครับ แต่หลายคนก็ได้ไปศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หาประสบการณ์ หาความรู้เก็บไว้อยู่ก็มีเยอะอยู่นะครับ หมายถึงว่าวัตถุมงคลที่นอกเหนือจากพิมพ์พวกนี้นะมันมีอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์เดียวกัน พิมพ์แบบนี้แล้วเนี่ย มันจะมาแบบอื่นนี่มันก็ต้องสังเกตเป็นจุดสังเกตนิดนึงนะครับโอเคนะครับ อันนี้เป็นปลายน้ำแล้วครับ จะมีความสวยความคมชัดฝังแร่ฝังตะกรุดฝังจีวรมีโคดมีอะไรต่างๆมานะครับ ก็จะเยอะให้เห็นเยอะนะครับ ทีนี้ไอ้พวกนี้นะครับเนื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อปูนนี่ไม่ใช่แน่นอน 1,000,000% นะครับ เนื้อปูน ในยุคพศนี้นะเนี่ยยุคปลายน้ำเนี่ยภาษาก็เรียกว่า15นะครับ ภาษาก็เรียกว่า15ก็15เชื่อมไปถึงปลายน้ำ16 17นี่ครับนี่นะโอเคนะครับนะนี่เป็นบล็อกที่สวยคมชัดนะครับ เป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกผสมว่านนะครับ ตัวนี้เป็นการผสมมาในคราวเดียวนะครับ ก่อนที่จะกดบล็อกกดพิมพ์ครับอันนี้ด้านข้าง เพราะบางทีมันก็จะมาแช่น้ำว่านมันก็จะน้ำว่านก็จะเขียวๆอมเฉพาะผิวนะครับ ไม่ใช่ทั้งเนื้อนะครับ อันนี้ไปทั้งเนื้อเลยเท่าที่ส่องดูนะครับโอเคนะครับ ก็เอามาให้เทียบเคียงกันวันนี้สำหรับพิมพ์ศิวลีสำหรับเพื่อนๆที่ก็น่าจะมีไว้นะครับ เอาไว้ค้าไว้ขายนะครับ เรียกเงินเรียกทรัพย์นะ เป็นเด่นโดดเด่นทั้งทำมาค้าขายนะครับศิวลีนี่ทั้งโชคทั้งลาภใครไม่ค่อยมีโชคก็น่าจะมีไว้ครับโอเคเอาครับวันนี้นะเอามาให้ดูอย่างนี้นะครับโอเคนะครับผมก็พบปะกันในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็ไปทำงานกันเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าคงจะมีสาระบ้างนะครับนะมาจนถึงปลายน้ำแล้วนะครับบล็อกกลุ่มเหล่านี้ที่เก็บที่ดูที่สะสม แล้วก็เทียบเคียงทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ทั้งอะไรต่างๆนะครับ เอาไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ พอที่จะมีประโยชน์บ้างนะครับแล้วก็ เตรียมการนะครับมันเป็นชุดสุดท้ายนะครับชุดนี้ ที่สะสมนอกนั้นหมดแล้วของเก่าๆในยุคของ 2000 ชุด2103นะแล้วก็มีฝังกระดูกด้วยนะครับมีอีกยุคหนึ่งที่ฝังกระดูกเพราะมงคลของหลวงปู่ไม่ใช่ออกที่วัดละหารไร่อย่างเดียวนะครับ วัดโพสัมพันธ์ก็มีวัดไผ่ล้อมก็มีนะครับหลายวัดนะครับเยอะ นะครับแต่ว่าพิมพ์เนี่ยมันจะไม่ไปไหนนะครับแล้วก็เนื้อก็จะอยู่ในโทนนี้แหละครับ นะเพราะฉะนั้นก็เอาดูกันต่อไปก็ศึกษากันไปอีกนะครับ ศึกษากันไปเรื่อยๆมันจะไปแบบไหน ทิศทางแต่เรา ก็ยึดหลักเรื่องของความศรัทธานะครับ ก็เอามาใครเจออะไรมาทักมาทายมาถามกันก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับตอบช้าบ้างก็อย่าว่ากันนะครับ รวมทั้งการ จัดส่งวัตถุมงคลในสายบุญที่ร่วมกันมานะ โอเคนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม นะครับของสะออนอุดรทีวีช่องเล็กๆนะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ ที่เข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมโอเคนะครับชุดนี้เตรียมไว้นะครับสักครู่นึงนะ เตรียมไว้เดี๋ยวเพื่อนๆก็ถ้าใครที่นั้นก็เตรียมไว้นะครับในชุดนี้ก็เตรียมไว้ให้พวกเรานะครับได้ แบ่งปันบุญแบ่งปันบารมีไปพอมีอีกนิดหน่อยนะครับ มีนิดหน่อยนะครับมีอีกนิดหน่อยข้างล่างนะครับมีนิดหน่อยประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่นะครับ พอได้ไปเก็บไปสะสมไปบูชากันหน่อยนะ เหล่านี้นะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็เป็นชุดโบราณนะครับชุดโบราณอื่นๆนะครับ โอเคนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้หน่อย ครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อที่จะได้นำทำคลิป ในส่วนอื่นๆนะครับในรูปแบบอื่นๆ ให้พวกเราได้เห็นกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอได้รับความขอบพระคุณจาก สะออนอุดรทีวีนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบุญญาบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ ได้ดูแลคุ้มครองปกปักรักษาเราท่านทุกคนนะครับอยู่ดีมีสุขปลอดโรคปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ